หน้าติดเขานะครับพี่น้องเบิ้งเบิ้ง ให้เบิ้ง นี่ เสียงไก่ป่ากับขันตอบแล้วนะครับ ตัวนี้เจ้าเดือยขาดนะครับ <coughs> เจ้าเดือยขาด ส่วนตัวเล็กเป็นไก่อยู่นานะครับ ที่ลงคลิปไป รอบที่แล้วนะครับ นี่เสียงดีเหมือนกันครับตัวนี้ นี่ เสียงดีครับ ไก่นมนะครับ ไก่บ้านไก่แจ้ดูไม่ยากนะครับ ดูง่ายๆนะครับถ้าคนเล่นไก่เขาจะรู้นะครับ ไก่ต่อส่งหางเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หางเขาเป็นแบบนี้เด้อไก่ต่ออย่าไปลงเสื้อเขาได้เขาขายเด้ นี่ไก่ต่อเสียงมันต้องแบบนี้เด้ ไก่ ไก่ป่านี่ขันตอบเลยนะครับ ได้ยินเสียงไก่ต่อเราอยู่นา อยู่ไม่ได้นะครับ จะลงไปนะครับไม่ให้ลง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับหมานหมานครับ ตัวเล็กก็วนเลยนะครับ